ยอมผัดกะเพราอย่างเดียวค่ะ ใช่ค่ะ ไปเราจะส่งก้อนนมไปหาไม้แล้วก็จะไปกินกัน
ร้านขายเหมือนเดิม
ไป
ไปไหนคะ คือหน้าแดงมาก
ผัดกะเพรา
อ๋อไม่ไม่ได้เลย
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเนาะนี่ช่องออฟฟี่แล้วเนาะวันนี้เราจะพามาตะลุยแดกกัน ชื่อชื่อรายการเฮียปะ
เฮียเลย
เราจะพามาตะลุยแดกกันเนาะก็คือร้านนี้จะอยู่เป็นร้านสุดท้ายเลย นับจากทางเข้าประตูนะ เดินมาอยู่ข้างหอ อืมก็คือกินร้านแม่ประจำเหมือนเดิม คือผัดกันเนาะ นี่ก็คือได้เยอะมาก
เค็มเพราะมันกินเค็มไง
อืม ไม่นั่งห้องหนูเลยเหรอ ไม่นั่งห้องหนูเลยเหรอ
เจอกันแล้ว อุ้ยมืด
<laughs>
อุ้ยมืด
อืม
เนี่ย ทำไมกินกันเร็วจัง กินค่ะ ก็กูเดินมาถึงมึงยังไม่ได้มาเลย
อืม
ทำงานได้ดีมาก
เฮ้ยต้องเลี้ยงน้ำแล้วปะ
<laughs> ก็คือถ่ายงานตอน นั่นคือรายการทั่วไป นี่คือรายการตะลุยแดกแล้วกัน เฮ้ยว่างๆจะพาไปกินร้านป้าแขวด้วย
ร้านนั้นน่ะเยอะ น่าเยอะมาก ทำไมกินข้างในมันรู้สึกว่าอร่อยกว่ากินข้างนอกวะ มันร้อนไง มันเดินไปนู้นแล้วมันมันไม่ร้อนอ่ะ มันก็เลยไม่อร่อย
มันอืดหรือเปล่าวะ
อืม
อันฉันฝากซื้อเลย
น้ำ
เนาะ
น้ำอย่างเดียวใช่ปะ
อืม
อะไรไม่รู้ตะโกนตามตูดมาต้อยต้อยต้อย
ฮะ น้ำ ไม่มันฝากซื้อน้ำเปล่าอย่างเดียว อืม
มีน้ำหมดเลย
เทช้อนด้วยเป็นไงล่ะ
แม่ทุกคนเจอกันคลิปหน้าว่าหากินร้านอะไรอีก ดูมันสั้นจังเลยเนาะ ถ้าอยากกินร้านไหนทักมา inbox มาเดี๋ยวจะพาไปกิน
อยากกินร้านในกาญจนา
ถ่ายงานซ้อน ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็หนูกันเลยก็แชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยไปนะ